เราไปทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะคะที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก้าอี้ร้อนใช้ได้ละ
ครับ อ่า
แต่ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเรื่องว่าเอ้ยน่าจะเป็นการที่แบบเอารุด ฟานนิสเตลรอยมาคุมต่อไปไปมาๆเห็นบอกกระแสเริ่มเปลี่ยนไม่ใช่กระแสจากแฟนบอลนะแต่จากบอร์ดบริหาร
ครับ ใช่ครับ จากบอร์ดบริหารครับก็คือเมื่อวานผมก็พูดไปนะฮะว่าเทนฮากมีโอกาสโดนไล่ออกแน่ๆนะครับโดยเฉพาะหลังจากจบฟีฟ่าวีคนะครับ
อืม อืม
ก็คือคุม
ค่ะ
สอง เกมนี้ก่อน ก็คือพฤหัสบดียูโรปาลีก แล้วก็ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกที่เจอวิลล่าใช่ไหมฮะ แต่ว่าหลังจากนี้ครับ แน่นอนว่าเต็งหนึ่งในการเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราวเนี่ยคือทางฝั่งของรุดฟันนิสลอย
อืม
ผมเอาตามข่าวนะฮะ อยู่ดีๆแมนยูไปโยงกับ อัลเลกรี
โอ
ได้ยังไงนะครับ
้ เดี๋ยวนะเมื่อวานยังอินซากี้อยู่เลยวันนี้ไป
ข่าวเนี่ยมาจากอิตาลี อ่า
อัลเลกรีแล้วเลย
อ่าที่อ่าอย่างนี้ผมแยกให้นะ อินซากี้มาจาก Daily Star ซึ่ง Daily Star เป็นเครือเดอะซัน
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็ลืม ถูกไหมฮะ
<laughs> ฟังหูไว้หู
ทีเนี้ย ฟังเออ ฟังหูไว้หู ทีเนี้ยครับ เรื่องของอัลเลกรีเนี่ยครับ ก็ยังไม่ใช่สื่ออังกฤษนะครับ มันมาจากทางฝั่งของ Gazzetta dello Sport
อืม
ก็ถือว่าน่าเชื่อถือในระดับนึง แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แหล่งข่าววงในของสโมสร
อิตาลีนะ อืม
เขารายงานว่าเซอร์เล็กเนี่ยแนะนำอัลเลกรีด้วยความที่ชื่นชอบ เป็นคนที่มีความเก๋านะครับ แม้ว่าช่วงสุดท้ายอาจจะโดนแฟนบอลยูเวนตุสขับไล่ แต่ว่าที่ทำมาเนี่ยคือดูเกรดเลเวลอะดีกว่าคนที่อินีออสชอบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแกรมพอตเตอร์ เซาเกต
ค่ะ
แม้กระทั่งทูเคิลเองก็ตามทีนะครับ
อืม
คือตอนนี้ครับ ข้างในเขาเถียงกันว่าถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยมันควรจะเป็น world class coach ได้แล้ว มันควรจะเป็น world class trainer ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าเอาคนเข้ามาเพื่อที่จะแทนคนเก่าแล้วไม่ได้เก่งกว่าแบบนี้นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรจากโอเลกุน่าโซชามา เพราะฉะนั้นก็เลยกระโดนกระทบชิ่งไปถึงรุดฟันนิสลอย
คือแต่แต่มองต่างได้ไหมอันนี้อันนี้แค่คิดเฉยๆนะ
ครับ อืม
บางบางทีมอันนี้ world class อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เสมอไป
ครับ จริงๆแมนยูลองมาหมดแล้วฮะ
คือถ้าคุณหาคนที่มันแมทช์เหมือนลงตัวเอาไม่มี
ไม่มีฮะไม่มี มันไม่มี มันยากไง ผมถึงบอกไง อาร์เตต้าเนี่ย อาร์เซนอลจะรู้ไหมว่าตอนนี้เขายังคงอยู่ มันก็บอกยาก
อืม
ลิเวอร์พูลลองกี่คนนะ
ใช่
ถูกว่าถึงขนาดมีชื่อโพพานมาตินโอนิวด้วยซ้ำลิเวอร์พูลอ่ะ
ใช่ตอนกว่าตอนกว่าจะมาเป็น
ก่อนรอยฮอดสันนะถูกว่า โรเบโตมาร์ติเนสอีก
เอาจริงๆแฟนลิเวอร์พูลเองอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยก็ดูดีดูทรงดีแต่ก็ต้องดูยาวๆใช่มันแค่หกแมตช์
อ่า ไอ้มันยังตัดสินไม่ได้ ปีแรกแมน โอ้โห สเตทฟอร์ดเอ็นแทบจะแบบเอาน้ำชาให้เทนหาทุกวันอ่ะ
อืม
อ่ะทีนี้เอาเรื่องรุดฟันนิสลอย
เออ
นะครับ รุดเนี่ยนะครับ เมื่อวานพวกแอตเลติกแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวฟันธงเลยครับว่าเขาหลุดโผในการเป็นกุนซือถาวรนะครับ
ค่ะ
คือถาวรนะฮะ
จริงเหรอ
คือต่อให้คุมดีเหมือนโซชาเนี่ย ตอนนี้แมนยูพยายามจะลืมไอ้คำว่าผิวเผินออก สมมติคุมแค่ ยี่สิบ เกมแล้ว work แล้วจะเซ็นถาวรเนี่ย
อืม
ไม่ได้อยู่ในความคิดบอร์ดบริหารชุดใหม่
อืม
นะครับ เพราะเขามองว่ารุดเองก็ประสบการณ์น้อยนะครับ ย้อนกลับไปฟันนิสลอยเนี่ย คุม พี เอส วี ไอน์โฮเฟนได้แชมป์ดัชคัพ แล้วก็ทะเลาะอบอร์ด แล้วก็แยกทาง หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาไปสัมภาษณ์เบอร์ลี่
ค่ะ
แล้วพอแมนยูติดต่อเข้ามาก็มาคุมทีมนะครับ บอร์ดบริหารก็มองตรงนี้นะครับ รุดจะเป็น choice ในการเป็นผู้จัดการทีมเพื่อส่งต่อให้กับคนอื่นนะครับ
อืม
ตอนนี้ ข้างในเขาคุยกันแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ารุดฟาเนี่ยรู้แล้วหรือยังนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนกุนซือคนต่อไปก็อย่างที่บอกครับ ก็คือต้องสัมภาษณ์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นซิโมเน่อินซากี้ อัลเลกรีที่มีข่าว หรือแม้กระทั่ง list เดิมๆ อย่างพอตเตอร์เซาเกตอะไรพวกนี้
คุณโอโนส สภาพทีมตอนนี้ โค้ชใครจะมารับงานทับทามพี่ซิโก้ยังปฏิเสธ พี่ซิโก้ปฏิเสธอยู่แหละซิโก้นี่คือพี่ซิโก้ใช่ไหม
ไม่แต่ผม
พี่ซิโก้ปฏิเสธอยู่แล้ว พี่ซิโก้เป็นแฟนลิเวอร์พูล
ผม ผมจะบอกว่าใช้คำว่าสภาพทีมตอนนี้คือผลการแข่งขันนะครับ แต่ถ้าไปดูจริงๆแล้วนักเตะแมนยูชุดนี้นะฮะ
โอเคอยู่นะ
ดีกว่า ดีกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วเยอะมากครับ
เออ
คุณไปดูม้านั่งสำรองได้เลยครับ แฟนแมนยูไม่เคยมีความรู้สึกว่า on the bench เนี่ยมันมีนักเตะแบบฮอยลุน มีนักเตะแบบดีๆขึ้นมาเยอะ
นี่ คุณป๊อปตอนเบรกขอถามหน่อยนะว่าทำไมคุณคุณถามวงในหน่อยว่าตอนนั้นท่านเซอร์ทำไมถึงเลือกเดวิดเดวิดมอยส์
ว่า ทำไมครับ โอ้โหง่ายมากเลยครับ
เดี๋ยวดิ ขอออนไลน์อธิบายยาวๆ
ตอบตอบคำเดียวเลย
ตอบเลยเหรอ
สกอตแลนด์
อ๋อ
ไม่เห็นยากเลย
คุณสมชายบอกเราอย่าเชื่อท่านเซอร์จำเดวิดมอยส์ได้หรือเปล่าแล้วเนี่ยเราอยู่ดีๆก็เลยคำถามขึ้นมาว่าแล้วตอนนั้นทำไมท่านเขาถึงเลือกเดวิดมอยส์อ่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทาง
สกอตแลนด์
Sport Bible นะคะเขาได้เปิดโพย
อือฮึ
เขาเลยเปิดโพล <laughs> ไม่ใช่เปิดโพยเปิดโพลให้กับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโหวตกันผ่านทาง Instagram นะ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาว่าอยากได้ใคร ปรากฏว่าแฟนที่เข้าไปโหวตนะ แฟนที่เข้าไปโหวตเนี่ยก็คือบอกอยากได้โทมัสทูเคิล
อืม
นี่ที่แบบแบบว่างงานอยู่เนี่ยอยากได้ทูเคิลเนี่ยมาคุมทีม รองลงมาเป็นรูทฟานิสเตอรอยเนี่ยแหละนะคะที่อยากได้มาแล้วก็ตามมาด้วยแกเรตเซาเกตที่ก็มีข่าวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะ
มีชาบี้เอร์นันเดสไหม
เขาไม่ได้บอกเขาบอกมาแค่สามอันดับเออเดี๋ยวฉันเข้าไปดู
ชา
Sport Bible หน่อยดิ
ชาบี้เอร์นันเดสนี่ว่างงานอยู่เลย
เขามีแค่หนึ่งสองสามนะเราว่านะ
คือได้โปรดเถอะถ้าพูดภาษาอังกฤษได้แล้วแล้วสนใจงาน challenge เนี่ยนะ <laughs> คุณได้โปรดส่งซองมาให้เขากรอกเถอะ <laughs> นะครับสำหรับชาบี้เอร์นันเดสนะครับเขาบอกคนแจ็คเขาบอกป๊อกก็พูดไปเรื่อยใครมาทำแมนยูก็ไม่
เออ เนี่ยเดี๋ยวขอหา Sport Bible ใช่ไหม
รอดสภาพนี้
ว่าเขามีเขามีอันดับอะไรบ้าง
อืม
อ่ะแต่ว่ามาดูเรื่องของบรรดานักเตะหน่อยค่ะทางเทเลกราฟรายงานนะคะเขาบอกว่ายัง
ครับ
เทนฮากยังได้รับการสนับสนุนจากบรรดา
แข้ง senior
โอ้นักเตะ senior นะ
อันนี้ผมว่าก็จริงนะครับเพราะว่าก็คนที่เขาเซ็นมาทั้งนั้นนะครับ คำว่าแข้ง senior เนี่ยก็นับนิ้วได้เลยครับพวก
โอ้โห
ไม่หักหลังคนครับ
ขอโทษคุณผู้ชมด้วยจริงๆดิฉันหาไม่ได้ค่ะคือ Sport Bible Post Instagram เยอะมาก
โอเค ก็นักเตะ senior ของแมนยูว่าบรูโน่ลิซันโดคาเซเมโล
ค่ะ อืม
พวกนี้เขาตรงไปตรงมาเขาไม่มีมาเล่นล้มโค้ชอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ หนุนหลังเต็มที่เนี่ยจริงๆผมแอบเป็นห่วงมาร์ติเนสอยู่เลยนะว่าถ้าหากหมดยุคเทนฮากเนี่ยเขาจะฟอร์มไหนนะ
อืม
เพราะอาร์เจนตินาเขาก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นตอนเล่นทีมชาตินะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็แต่เมื่อวานนะสกายสปอร์ตไปสัมภาษณ์แฟนบอลหน้าสนามอ่ะอุ้ยแปลกใจนะ ห้าสี่จากห้าคนบอกว่าให้โอกาสเผื่อชนะด้วยนะ
หรอ
เออคือแฟนบอลอังกฤษเนี่ยอดทนอดทนนะแต่แฟนบอลทั่วโลกอ่ะไม่ทนเลย
ไม่ทนแล้ว
เออไม่ทนเลยนะ ก็แปลกใจเหมือนกันครับ
เออ นะคะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ทนเหมือนกัน ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
<laughs> ตอนนี้ว่าแต่อย่าว่าแต่ใครเลยคุณป๊อปก็ไม่ทน
มันต้องรับผิดชอบแล้วล่ะครับหกร้อยล้านแล้วอะครับ
คุณซีนก็ไม่ทน มีเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นะคนนึงเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บอกว่าเฮ้ยเออเราพอดีคุยกันเรื่องการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยว่าทองจะไป
อืม
all time high น่าเทนเทนน่าจะไปก่อนทอง all time high อีกรอบ
คุณลองคิดดูนะ ว่าถ้าวันอาทิตย์เนี่ยแพ้วิลล่านะโซนตกชั้นแล้วนะ
อืม
เพราะมันแพ้ไปสามเกมแล้ว
จริง โดยเฉพาะแฟนบอลไทยบอกไม่ทนแล้ว
ชนะ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามอ่ะ อันนี้มันก็อุ้ยมันโทษใครไม่ได้แล้วนาทีนี้
เออ คือระดับทีมเอาจริงก็รู้แหละว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะไม่อยู่ในโซนตกชั้นตลอดไปหรอกแต่การที่อยู่ดีๆมันเข้าไปสัมผัสโซนนั้นมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
อืม ไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วอืมมันอยู่นานไม่ได้
ไม่ได้ นะคะอ่ะแต่ว่ามาอัปเดตข่าวของบรูโน่หน่อยนะคะกับใบแดงที่อุทธรณ์นะตัดสินใจอุทธรณ์ไปอุทธรณ์ผ่านด้วย
อ่า วันนั้นผมพูดเลย คุยกับแอดมินปอ ผมยังบอกเป็นพี่พี่อุทธรณ์
อืม
เพราะผมบอกไปแล้วว่า เอ่อพูดเอ่อผมไปดูชื่อมาแล้ว คนที่ตัดสิน วี เอ อาร์ ผมไม่โทษคริสคาวานาฟเลยนะครับ
ค่ะ
เขายังบอกเลยว่ากล้องอ่ะเอ่อมุมอ่ะโรเมโรเป็นบล็อกทางไม่เขาไม่เห็นด้วยซ้ำว่าบรูโน่อ่ะ
อืม
เป็นส้นเท้าไปโดนใช่ไหมครับ
อ่ะ
ทีนี้ครับ คนที่ดู วี เอ อาร์ เมื่อคืนวันนั้นคือปีเตอร์แบงค์
อืม
ปีเตอร์แบงค์เขาตัดสินใจว่า เขาจะไม่คัดค้านคำตัดสินของคาวานาฟความหมายคือก็ไม่ก็เลยไม่ต้องไปเดินไปดูจอใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้แมนยูก็เห็นภาพแล้วครับ ก็ส่งไปให้กับคณะกรรมการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยพิจารณานะครับทีนี้ครับผมไปนั่งดูมาแล้ว
อืม
เขาใช้ สาม คน ซึ่งเป็น สาม คนที่ไม่ใช่กรรมการในวันนั้นนะครับ ในการช่วยกันตัดสินดูภาพ
อืม
สุดท้ายตัดสินมาให้ไม่แดงครับ
อ้าว
อ่านึกออกไหมฮะ ก็เลยกลายว่าก็มีคำด่าเกิดขึ้นว่าเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ คณะกรรมการตัดสินกับ วี เอ อาร์ เนี่ยจริงๆมันควรจะมองไปที่ทางเดียวกันหรือเปล่า
อืม
ก็คือแดงก็คือแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
แต่มันก็มีคำพูดว่ามุมมองของคน แม้จะดูจอเดียวกัน ก็ split decision
อืม
เหมือนมวย
อ่า แต่คือพอเรามาดูเห็นในภาพช้ารวมถึงภาพนิ่งอ่ะมันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นด้านข้าง
ครับ อ่า
ข้างข้อเท้าเนอะคือมันไม่ได้เปิดปุ่มอ่ะ
ครับ อ่า
ไม่ได้เป็นลักษณะของเปิดปุ่มขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับซึ่งเขาก็ชี้แจงนะครับ เขาก็บอก เขาพูดว่าตอนแรกพรีเมียร์ลีกชี้แจงใน X ว่าบรูโน่โดนแดงเพราะ serious foul ใช่ไหม <laughs> แต่เนี้ย
อืม
บอกว่าอุทธรณ์ผ่านเพราะบรูโน่ลื่นและไม่เจตนา
เออ
เอ้า
ไม่อีแมทเซ็นเตอร์แอดมินแมทเซ็นเตอร์ตอนนี้คือแบบนั่งด่าอยู่อะว่า
ก็งงๆก็ยังงง
วันละจะตั้ง account นี้มาทำไมถ้าจะหักหน้ากันอย่างนี้ลานรถทัวร์ที่จอดอยู่เนี่ยไม่พอหรืออย่างไรตอนนี้นะ
เออ ถ้าต่อไปนี้ก็คงเอามาตรฐานอะไรไม่ได้ ก็คงเป็นเกมต่อเกมไปอ่ะ
เออ มัน
ก็บรูโน่ก็เลยไม่โดนแบนสักเกมหนึ่ง
ค่ะก็รอดโดนแบนไป
ไอ้พูดเหมือนไม่ไม่ดีใจ
ไม่งั้นถ้าไม่ได้ถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านโดนสามนัดนะ
เราสามารถนะ